ทำไม ใครกันแน่ที่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นและทำไมวันนี้ถึงไม่ไปทำงานฮะ
ผมลาป่วยครับ
พี่พาพวกถ้ำมองมาส่งจ้ะ
สวัสดีค่ะพี่พิงค์ค่ะ นี่พวกเราคิดถึงพี่พิงค์ทุกคนเลยค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอิน
สวัสดีครับคุณอิน
สวัสดีครับ
คุณอินค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยคุณอินมาทำไมที่นี่คะ ขอโทษนะคะโรตีรู้สึกว่าจะพูดมากไปนิดนะไม่ต้องตอบก็ได้ค่ะ
ที่มาวันนี้พี่จะมารายงานความประพฤติของนักร้องที่อยู่ในความดูแลของพิงค์จ้ะ แค่พิงค์ลาพักแค่2 วันเนี่ยนะเกิดอะไรขึ้นบ้างรู้ไหม แฟรงค์
รายการวิทยุ3รายการนะครับเรายัง สัมภาษณ์หนังสือ4เล่มเนี่ยยกเลิกคิวกระทันหันเลยนะครับโดนด่าพอประมาณเลยยังเบี้ยวคิวรายการโทรทัศน์สัมภาษณ์สดอีกแล้วยังไม่ยอมเยี่ยมแท่นพิมพ์หนังสือพิมพ์นะครับพรุ่งนี้จะโดนเขียนด่าก็ได้
แล้วทั้งหมดที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามัวแต่มาสะกดรอยตามพิงค์จ้ะ
ขอโทษนะครับ ตอนนี้พิงค์เขาอยู่ในช่วงพักร้อน ผมว่าเขาไม่น่าต้องรับผิดชอบในความผิดใดทั้งสิ้นครับ
แหม โชว์แมนออกมาปกป้องถูก
โจ แค่นี้ยังทำเรื่องไม่พออีกเหรอ คือ จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้จะมาบอกว่าพิงค์ผิดนะแต่ว่าอยากจะมาบอกให้รู้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอาเป็นว่าเราไม่กวนพิงค์ดีกว่านะจ๊ะเอาไว้ไปคุยกันที่ออฟฟิศกันละกัน
ค่ะพี่แวว
แล้วเจอกันนะคะคุณอิน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่ไปส่งค่ะ
นี่ ยังไงผมก็ไม่เชื่อหรอกนะว่าเขาจะเลือกคุณ
มานี่
จะเปิดโปง
ผมจะเปิด
อ่ะคราวนี้โจคงจะหายซ่าได้บ้างล่ะ นี่แฟรงค์เดี๋ยวเอาโจไปอพาร์ตเมนต์แล้วก็เฝ้าไว้อย่าให้หายไปไหนอีกล่ะ
ครับผมไป
ผมไม่ยอมแพ้หรอกนะผมรู้คุณไม่ชอบเขาโอ้โหผมจะเปิดโปงผมจะเปิดโปงไง ผมจะเปิดโปง
เปิดประตู
ผมจะเปิดโปงเขาเบิร์ดปล่อยผม
พี่ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ พี่พยายามเต็มที่แล้วนะคะพี่แววที่จะให้โจเขาเข้าใจนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ พิงค์พี่ถามอะไรอย่างได้ไหม ตกลงเรื่อง พิงค์กับคุณอินเนี่ยเป็นแฟนกันจริงๆเหรอ
พี่แววรู้เรื่องนี้ได้ยังไงอะคะใครบอกพี่แววเหรอคะ
คุณพงษ์อะจ้ะ แต่ว่าพิงอย่าไปโกรธคุณพงษ์นะคือคุณพงษ์เขาไม่ใช่คนประเภทที่จะเอาเรื่องของพิงไปเล่าให้ใครต่อใครฟังหรอกแต่ว่าที่เขาเอามาเล่าให้พี่ฟังเนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะให้พี่ช่วยสืบ ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า คุณพงษ์เนี่ยเขาเป็นห่วงพิงมากนะ
พิงทราบค่ะ แต่ระหว่างพี่กับคุณพงษ์คงจะกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้แล้วล่ะค่ะพี่แวว พี่จะไม่ย้อนกลับไปทางเดิมที่เคยมีปัญหาแล้วค่ะ
ปัญหาอะไรกันน่ะพี่ก็เห็นพิงกับคุณพงษ์อะรักกันดีออก
พิงเพิ่งรู้ค่ะว่าคนเราเนี่ย จะต้องมีอะไรมากกว่าความรักค่ะถึงจะอยู่กันได้อย่างน้อยมันต้องมีความเข้าใจ แล้วก็ มีอะไรที่คล้ายๆกันแล้วก็ไปกันได้ อย่างพี่กับคุณพงษ์นี่บอกได้เลยนะคะว่ามันน้อยมากค่ะ เราแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลย นี่แหละค่ะที่พิงกลัว
พิง แต่ว่าคุณพงษ์เขาอยากกลับมาคืนดีกับพิงนะ
แต่มันสายไปแล้วล่ะค่ะพี่แวว พิงบอกแล้วไงคะว่าไม่มีทางที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้อีกแล้ว
แล้วพิงไม่สงสารคุณพงษ์บ้างเหรอ
สงสารสิคะ แต่จะให้พิงกลับไปคืนดีกับคุณพงษ์
ในหัวใจ ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
<laughs> ตอนนี้ในโจคงไม่มาปวดแล้วครับ ผมคิดว่า คืนนี้ ผมคงไม่ต้องอยู่เป็นเพื่อนพิงแล้วมั้งครับ
อินจะค้างก็ได้นะคะ
พ่อเขาไม่ยอมอยู่กันนะพิง
แทนอยู่คนเดียวก็พอแล้วนี่ครับใช่ไหมครับ
ครับผม
<laughs> ผมไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจผิดมากกว่านี้นะครับ แค่ในโจคนเดียวมันก็มากเกินพอแล้วครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่เป็นห่วงพิง และที่เมื่อสักครู่นี้ออกตัวแทนพิงต่อหน้าพี่แววด้วย ไม่กลัวพี่แววกลัวเอาเหรอคะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ได้เป็นลูกน้องเขาเลยครับ เขาหักเงินเดือนผมไม่ได้อยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
อาหารเย็นผมเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ
ค่ะ
ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ไปก่อนนะครับแทน
ครับผม
ห้ามดื้อห้ามสนนะครับ
ครับผม น้ำพิงครับถ้าพ่ออยู่กับน้ำพิงจริงๆก็ดีสิครับ
แล้ว เรื่องใหญ่แล้ว
อะไรใบเฟิร์นแหมวิ่งเป็นกระเทยตื่นไฟมาเชียร์
โอ้ยดูสิยังมีเวลามากัดฉันอีกนะอุตส่าห์คาบอุตส่าห์เก็บขามาบอกมันนะยะ เขาลือกันให้หนาโหทั่วไปหมดเลยนะยะเรื่องคุณบ๊อบควงกับเยลำพูไปดูแหวนมั่นกัน ไม่ต้องทำหน้าตื่นอย่างนั้นหรอกจ้ะจริงๆเขาเซ็งแซ่ไปหมดทุกออฟฟิศนะยะเขาบอกว่าไปลองแหวนมั่นกันมาแล้วด้วย
จริงๆเหรอ
ชมโคมีอะไรให้ช่วยหน่อยสิตัวเองช่วยเลือกแหวนเพชรน่ะแหวนมั่นน่ะ
แหวนเพชร
ว่าพี่จะเอาแบบไหนดีแต่ว่าจริง
อย่างคุณพี่ใส่อะไรก็สวยค่ะ
ชมพูเธอไม่ต้องมายอฉันหรอกนี่จริงๆแล้วนะพี่อะนะใส่นินแล้วจะแบบว่าขึ้นมากเลยอะ
ค่ะค่ะใช่ผิวอย่างคุณพี่ผิวผ่องอย่างนี้นะคะใส่นิน
เนาะเพราะมันจะขับผิวพี่ให้กระเด้งขึ้นมา แหมแต่พูดไปแล้วนิ้วนางข้างซ้ายของพี่ต่อไปมันก็ต้องไม่ว่างแล้วสิ
น่าใจหายนะคะ
นี่พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าคุณบ๊อบแกเป็นอะไรนะเร่งจังเลยเร่ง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 ให้แต่งอ่ะพี่ก็แบบโอ๊ยแบบก็อายใช่ไหมลูกผู้หญิงใช่ไหมแต่พี่ก็แต่มานึกดูนะพี่ก็สงสัยว่าคุณบ๊อบมาเขาจะเบื่อพวกผู้หญิงเปรี้ยวๆที่ชอบแต่งตัวโป๊ะๆเดินไปเดินมาแกก็เลยมาเจอกุลสตรีที่เพียบพร้อมอย่างพี่แล้วก็อดใจไม่ไหว อะไรยังไม่ใบเฟิร์นนี่
เป็นไรน่าเกลียดจัง
กินหมาเน่าเข้าไปเหรอแล้วคงจะเอาหนังมาทำเสื้อด้วยสินี่ไปหาอยู่หายากินนี่ยะ เอ้ยดูกันต่อดูกันต่อ
พิงเหรอตอนนี้ฉันมาถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะจ๊ะกำลังทำตามแผนขั้นที่หนึ่ง สวัสดีค่ะหมอเทียนอยู่ไหมคะ
คุณแพรวมาผมเรื่องการใช่ไหมครับ
แหม ก็มีอยู่เรื่องเดียวนั่นแหละค่ะแต่เนี้ยแพรวก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีนะคะกลัวคุณหมอจะตกใจนะคะ
อ๋อก็บอกมาตรงๆก็ได้ครับผมรับฟังได้ทุกเรื่องอยู่แล้วครับ
คือ แพรวเนี่ยพอจะทราบสาเหตุที่เหตุการณ์ก็ไม่ยอมคืนดีกับคุณหมอแล้วนะคะ
ใช่เพราะว่าผมไม่พาเขาไปอังกฤษด้วยหรือเปล่าครับการถึงได้โกรธผมอะ
ไม่ใช่หรอกค่ะมันมีมากกว่านั้นอีกนะคะ แพรวอะสงสัยว่ายายการอะ มีผู้ชายอื่นค่ะ จริงๆนะคะเนี่ยตอนนี้เนี่ยยายการก็เปลี่ยนไปมากเลยค่ะตั้งแต่รู้จักกับผู้ชายคนนี้เนี่ยแพรวก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็เลยต้องรีบมาบอกคุณหมอ ว่ากลัวว่าเรื่องมันจะบานปลายไปกว่านี้นะคะ คุณหมอคะ ท่าทางในการจะสนใจผู้ชายคนนี้จริงๆนะคะ
แต่ก็สนใจขนาดไหนอะครับ
ก็ ไปไหนมาไหนด้วยกันทุกวันเลยล่ะค่ะเกาะกันไม่ปล่อยเลยนะคะแพรวก็เตือนเขาแล้วนะคะเขาก็บ่นน้อยอกน้อยใจคุณหมอนะคะ ผู้ชายคนนั้นก็เอาใจเก่งซะด้วย แพรวก็เลยต้องรีบมาบอกคุณหมอนะคะกลัวว่ามันจะสายเกินแก้
คนนั้นเขาเป็นใครมาจากไหนหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ
คุณหมออยากเจอจริงๆเหรอคะ
ครับ
แล้วคุณหมอจะทำใจได้เหรอคะ
ทำใจได้สิครับ
ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณหมออยากจะเจอนะคะแพรวก็จะพาคุณหมอไป